เจออยู่ค่ะ พยายามเลิก move on ไม่ได้สักทีทุกข์มากค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ อันดับแรกนะ วันนี้ถ้าเรายังยึดกับอดีตกับคำพูดที่เขาบอกว่ารัก กับความผูกพันอดีตที่ผ่านมา อดีตมันก็คืออดีตนะ แต่ปัจจุบันนี้เราดูตัวเอง ปัจจุบันนี้เราคิดยังไงกับตัวเอง วันนี้เราเป็นคนที่ยึดสิ่งนั้นไว้เองไหม เราไม่ยอมปล่อยไหม ใครอะที่กำสิ่งนั้นตัวเรา ใครอะที่ไม่ยอมปล่อยตัวคุณ วันนี้คุณอยากจะให้ทำให้สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณ อยากจะคลี่คลาย อยากจะดีขึ้น ไม่อยากเหมือนเดิม อยากจะปล่อยเขาไป อยากเป็นอิสระจากความรักครั้งนี้ คุณต้องกลับมาสร้างจุดยืน คุณต้องกลับมาตัดสินใจแบบเด็ดขาดให้ได้ โค้ชคะมันทำยากค่ะ วันนี้เราต้องการยังไงให้กับชีวิตเรา เราเท่านั้นแหละที่จะเปลี่ยนตัวเอง คำพูดของเรามันก็สะกดจิตเรา วันนี้เราตัดสินใจไหมที่จะมีความสุข เราอนุญาตให้เราเจอสิ่งที่ดีกว่านี้ไหม เราจะเปิดโอกาสให้สิ่งดีๆวิ่งเข้ามาหาเราไหม มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจให้เด็ดขาด เคลียร์ตัวเองกลับไปพูดคุยกับตัวเอง มันไม่มีใครทำให้เราเจ็บปวดมากเท่ากับเรากอดสิ่งนั้นไว้ เขาไปไหนถึงไหนแล้ว แต่ตัวเรายังกอดอดีตไว้ ไม่เอาค่ะ กลับมาเคลียร์ตัวเอง กลับมาเข้าใจตัวเอง คนดีๆ คนที่ใช่ของคุณ เขารอคุณอยู่ คนที่คู่ควรกับคุณ เขารอคุณอยู่ คนที่เป็นคู่ของคุณจริงๆ เขารอคุณอยู่ นั่น สิ่งที่คุณควรจะไป สิ่งที่คุณควรจะคิด พอแล้ว เอาอดีตมาวาง พอแล้วเรื่องราวเก่าๆ เรื่องราวที่มันทำให้คุณเจ็บปวดพอแล้ว หยุด หยุดทันที ดึงตัวเองกลับมา ยิ้มให้ตัวเอง พูดคุยกับตัวเอง ต่อไปนี้ฉันอนุญาตให้ฉันมีความสุขมากขึ้น ฉันเท่านั้นที่จะเปลี่ยนแปลง ฉันเท่านั้นคือผู้ตัดสินในชีวิตฉัน ฉันเท่านั้น เป็นกำลังใจให้ทุกความสัมพันธ์นะคะ